3 สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ 1. เลือกผมสีดำให้ไม่เป็นหลุมดำทำยังไง 2. ผมสีดำควรใช้เงาสีอะไร 3. เคล็ดลับลงผมดำให้ดูเงางาม นิ้งก็หวังว่าชาว Better จะได้ทางที่ผ่อนคลายที่สุดในการสร้างความภูมิใจและรายได้จากสิ่งที่ชอบกันนะคะ มีใครเคยลงสีผมดำแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ทั้งที่ภาพในหัวคิดไว้ว่าจะออกมาสวยแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะลงสียังไงยังไงก็ออกมาดูเป็นหลุมดำแบบนี้ทุกทีเลยไหมคะ ที่นิ้งเรียกว่าหลุมดำก็เพราะว่าช่วงที่นิ้งเลือกสีไม่เป็นน่ะ นิ้งลงสีดำเกือบสุดเลย สีเสื้อผ้าตัวละครเขาสดใส แต่มาส่วนที่เป็นผมดำกับดำตรึบ แสงเงาก็ดูยาก มันเลยดูเหมือนหลุมดำของตัวละครสำหรับนิ้งในตอนนั้นค่ะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันกดไลค์ก่อนหนึ่งกลุ่มเร็ว แล้วนิ้งจะบอกว่าตอนนี้นิ้งรู้วิธีเลือกสีแล้ว ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ชาว Better ที่ยังไม่รู้วิธีลงสี หรือที่มีปัญหาเดียวกันอยู่ได้รู้ได้เอาไปแก้ไขให้ภาพของตัวเองเนี่ยสวยขึ้นถูกใจขึ้นค่ะ ขั้นแรกของการลงสีผมดำไม่ให้ดำตึบแบบนี้ ก็เริ่มที่การเลือกสีเลย ก็คืออย่าเลือกสีดำที่เป็นดำสุดๆ ถ้าคอยจะจิ้มจิ้มสีตรงมุมสุดเนี้ยให้ยั้งมือตัวเองเอาไว้ก่อนค่ะ ความจริงถ้าอยากเลือกก็เลือกได้ไม่ผิดนะ แต่ก็ต้องทำใจว่ามันจะเอาไปลงสีต่อได้ยาก เพราะว่าถ้าเลือกดำสุดไปแล้วอ่ะเราจะลงสีเงาที่ควรจะเข้มกว่ายังไงถูกต้องไหมคะ หรือถ้าชอบสีดำสุดหรือดำเข้มแล้วคุมสีได้ก็จัดการลงไปเลย แล้วแต่สไตล์เนาะ แต่สำหรับนิ้งเนี่ยเวลาจะลงสีดำอ่ะจะยั้งไว้ เลือกโทนที่สว่างขึ้นมาหน่อย หรือถ้าจะจิ้มสีมา paint เลยมันดูยากดูเรื่องสียาก เผื่อว่าบางคนอ่ะเลือกสีไม่เก่งเหมือนที่นิ้งเป็นช่วงแรกๆเนี้ย นิ้งก็แนะนำให้ตั้งกระดานสีขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เอามาเลือกสี 3 โทนหลักๆ เรียงไปให้ดูง่ายๆว่าเนี่ยตรงกลางคือสีหลัก สีสว่างกว่าก็เอาไว้ทำไฮไลท์ สีเข้มกว่าก็เอาไว้เก็บรายละเอียดแบบนี้ค่ะ ชาว Better ลองทำแบบนี้แล้วจะทำให้การลงสีผมดำดูง่ายขึ้นใช่ไหมคะ นอกจากลงสีดำแล้วสีที่ยากไม่แพ้กันสำหรับนิ้งก็คือ การลงสีผมขาวและผมโทนเหลืองโทนบลอนด์ค่ะ ผมขาวอ่ะจะยุ่งยากตอนที่เก็บรายละเอียด คือทำยังไงให้ผมขาวยังเป็นผมขาวไม่กลายเป็นสีอื่น ส่วนผมโทนเหลืองจะยุ่งยากตอนลงเงาค่ะ เพราะว่านิ้งอ่ะชอบลงเงาโทนสีน้ำเงินเนาะ พอเอาสีน้ำเงินหรือม่วงเข้มเนี่ยมาอยู่กับโทนเหลือง ซึ่งมันแทบจะเป็นคู่ตรงข้ามกันเลยอ่ะ สีก็เลยจะดูไม่สวยค่ะ พวกเนี้ยเคยเป็นปัญหายุ่งยากวุ่นวายอันดับต้นๆของนิ้งเลย แต่ตอนนี้หาทางแก้ได้แล้ว ไม่อยากจะโม้ว่าลงสีออกมาดูสวยถูกใจนิ้งมาก แปะตัวอย่างไปเลย นี่ถ้าใครอยากรู้ว่านิ้งลงสีผมโทนต่างๆยังไง สไตล์ลงสีของนิ้งแบบนี้เนี่ยต้องทำแบบไหน อยากได้ how to แบบละเอียดละเอียดก็มาเจอกันได้ที่คอร์สสอนลงสี digital paint สไตล์อนิเมะคอร์สใหม่ของนิ้งเอง จะสอนลงสีสไตล์นิ้งแบบทั้งตัวเลยค่ะ ผม ผิว เสื้อผ้า เครื่องประดับก็มีนะ ตอนนี้ยังราคาโปรโมชั่นอยู่ก่อนที่จะปรับราคาเต็มเดือนหน้า รีบทักหาแอดมินที่ LINE QR code นี้เลย ใครเป็นนักเรียนเก่ามีของแถมด้วย ไว้มาเม้าท์มอยในคลาสกัน เรื่องยุ่งยากอีกเรื่องของการลงสีผมดำก็คือ ผมดำลงเงายังไง เพราะถ้าดูคลิป CT ที่ผ่านมานิ้งจะบอกบ่อยใช่ไหมคะว่าเงาเนี่ยควรหลีกเลี่ยงสีดำเพราะมันจะทำให้เงาดูแข็งๆทื่อๆไม่มีมิติ ผมดำก็เหมือนกันค่ะ ถ้าใช้เงาโทนสีน้ำเงินได้ก็ดี แต่ให้เลือกแบบที่ค่อนไปทางดำนิดนึง แล้วเราก็เอามาปรับ opacity ลงก็จะได้เงาจางๆแบบนี้และเพราะว่าตอนที่เราเลือกสีพื้นอะเราไม่ได้เลือกสีดำสุดเนาะเลยทำให้เอามาลงสีเงาแบบนี้ต่อได้ง่าย แต่บางครั้งนิ้งก็เลือกลงเงาสีดำสุดแบบนี้ไปเลยค่ะทำได้เหมือนกันแล้วก็ออกมาดูสวยด้วย แต่ว่านิ้งอ่ะจะเจือสีอื่นๆเข้าไปด้วย แบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบเหมือนกัน ถ้าชาว better ชอบคลิปนี้ trick การลงสีแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะ เป็นการช่วยๆกันแชร์ให้คนที่อยากรู้วิธีวาดรูปหรือลงสีมารู้วิธีการวาดและสร้างรายได้ที่จะทำให้มีความสุขไปด้วยกันค่ะเลือกสีพื้นไปแล้วลงเงาไปแล้วสิ่งต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการลงไฮไลท์ค่ะ การลงไฮไลท์ในผมดำอ่ะถ้าลงดีๆอ่ะจะทำให้ผมสีดำเนี่ยดูเงางามมีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยนะ ลองเทียบดูได้เลยภาพที่มีไฮไลท์แล้วก็ภาพที่ไม่มีค่ะ ถ้าอยากได้ผมดำที่เงางามยังไงก็ต้องเติมไฮไลท์เนาะชาว better เติมตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดได้เลย ถนัดรูปแบบไหนก็ paint ไป แต่ให้ระวังไว้ว่าการเลือกสีไฮไลท์อ่ะอย่าเลือกสีที่สว่างจ้าเกินไปค่ะ เพราะถึงจะเป็นไฮไลท์แต่พออยู่กับผมดำแสงมันก็ไม่ได้ดูสว่างมากมายขนาดนั้น เพราะงั้นให้เลี่ยงการใช้สีขาวให้เปลี่ยนมาใช้สีเทาประมาณนี้แทนค่ะ เพราะแบบนี้จะทำให้การลงสีดูละมุนขึ้น ไม่ดูจ้าหรือ contrast กันมากเกินไปเนาะแล้วก็ขอเพิ่มเติม trick เล็กๆ เวลาลงผมสีดำค่ะ นิ้งจะดูดเอาสีเนื้อมาลงตรงปลายผมแบบจางๆนิดนึงด้วย แบบนี้จะทำให้ผมดำของเราอ่ะไม่ดูทึบทึมเกินไปดูสวยขึ้น ใครชอบก็ลองทำดู แต่ใครดูแล้วไม่ชอบ คิดว่าแบบไม่เติมสีเนื้อดูโอเคกับตัวเองมากกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ อันเนี้ยแล้วแต่สไตล์ความชอบของชาว better เลย เพราะศิลปะไม่มีถูกหรือผิดอยู่แล้วเนาะปกติชาว better ลงเงากันยังไงคะ แล้วเวลาที่ต้องลงสีดำแบบนี้เลือกสีกันแบบไหน ลองเอาวิธีการเลือกสีที่ไม่เข้มจัดไปใช้แล้วลงสีดีขึ้นไหม ถ้าดีขึ้นก็เอามาแชร์กันได้นะ หรือใครมี trick เด็ดอยากแชร์ก็เม้นมาได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้นิ้งนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กันมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย